เอ้ยช่อ ดอกบัวแสงธรรมนำทั่วไทยเกษมเปรมปรี ขอบคุณค่ะ
อีกสักเพลงนะครับ มาร่วมกันอธิษฐานนะครับ เพลงนี้ประชาอธิษฐาน
องค์พระพุทธ ปวงข้า มูลประชาขอกราบวิงวอน เราสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้ชนไทยชาติไทยเข้มแข็งพลังแห่งความดีคนดีทั่วทุกคนแห่งพร่างพรายสว่างดังแสงแห่งเทียนส่องทิพย์ทั่วไทย เทียนจุดเวียนพระพุทธัง ปวงข้า มวลประชาขออธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการบันดาลให้ ชนไทยสมปรารถนา ดลให้ไทยเรานี้สามัคคีแกร่งกล้าสามารถปกปักรักษาแผ่นดินถิ่นให้กำเนิดให้ไทยสมัครสมานด้วยปณิธานล้ำเลิศขอพรชัยสุขประเสริฐบังเกิดแด่ชนไทยทั่วหน้า มาดแม้ถึงคราวบ้านเมืองเคืองเข็น มารร้ายใจเด่นคุกคามประชา เราลูกหลานไทยร่วมใจเป็นพลัง สรรสร้างชาติไทยให้วัฒนา ส ศัตรูจงประลาดไปมารร้ายมิให้คืนมาของเราตั้งปฏิญาปฏิรูปชาติไทยเราใหม่กตัญญูต่อแผ่นดินนี้สามัคคีพลังยิ่งใหญ่สามัคคีให้ชาติเกรียงไกรคนไทยสุขนิจนิรันดร์ เทียนจุดเวียนพระพุทธังปวงทามวลประชาขออธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการบันดาลให้ชาติไทยสมปรารถนา ดลให้ไทยเรานี้สามัคคีแกร่งกล้าสามารถปกปักรักษาแผ่นดินถิ่นให้กำเนิดให้ไทยสมัครสมานด้วยปณิธานล้ำเลิศขอพรชัยสุดประเสริฐบังเกิดแด่ชาติไทยชัยโย ค่ะ ค่ะ ค่ะชัยชนะเป็นของประชาชนและเป็นของประเทศของเรานะคะ
ฟังเพลงเก่าๆสักเพลงนะครับเนื้อหาเป็นสัจจะ พวกเราทุกคนคิดว่าคุ้นหูดีนะครับ
เมื่ออาทิตย์อุทัย ส่องทั่วท้องถิ่นไพร โลกแจ่มใสอีกครั้ ง เมื่อมองนกพอบิน แววทานรินไหลหลัง ป่าลันดังสถานใจ แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ พวกเราแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรังต่างคนรักป่าป่าคือความหวังเลี้ยงชีพเรายังฟังวิญญาณนานไป ตื่นเถิดนะ นกกามันบางแผ่นดินกว้างขวางทางคนละมือ ละไม้ รอยยิ้มของเมียจะโลมหรือไทย ซับเหงื่อผัวได้ให้เราจงทำดี เสื้อผ้าที่ริ้วปลิวเพราะแรงลมเป่า ไอพวกเราเขาคงจะเดินเดินนี้ตราบใดในเล่า เขาคราบโลกี เขาอาเวทีหามีใครเหมือนมัน โลกจะมองคลองน้ำตายามเศร้า แข่งกันว่าเขาแล้วเราเศร้าจริงใจฉัน ป่ามีน้ำใจ ใสแจ่มทุกวัน รักป่าไหมนั่นเมื่อป่าลั่นความจริง เสื้อผ้าที่ริ้วปลิวเพราะแรงลมเป่า ไอพวกเราเขาคงจะเดินเหมือนนี้ตราบใดในเล่า เขาคราบโลกี เขาอาเวทีหามีใครเหมือนมัน โลกจะมองคลองน้ำตายามเศร้า แข่งกันว่าเขาแล้วเราเศร้าจริงใจฉัน ป่ามีน้ำใจ ใสแจ่มทุกวัน รักป่าไหมนั่นเมื่อป่าลั่นความจริง กลางดงพงป่าเขาลำเนาไกลไกลสัง มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวที่นี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน
อีกป่าดงพงไพรเลี้ยงโคทำไรไถนาเป็นพลาน หน้าแล้งเราพากันเผาถ่าน
หาเงินกลับบ้านเป็นทุน ทองหามาได้อดออมเอาไว้พออุ่น เจ็บไข้ได้เกื้อหนุนเจือจุนคนไทยหมู่เรา กลางดงพงป่าเขาลำเนาไกลไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวที่นี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน
เย็นยำตะวันร้อนเราได้พักผ่อนสำราญอุรา
ทำลงเราพบกันพร้อมหน้าแล้วมาสนุกด้วยกัน
ยามงานนั้นเราทำ
ตรากตรำเพียงไหนไม่หวั่น เสร็จงานเราสุขสันต์ร้องบรรเลงเพลงกล่อมใคร กลางดงพงป่าเขาลำเนาไกลไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวที่นี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน
คนยากก็ยังภูมิใจหากินกลางไพรแม้ไม่รุ่งเรือง ไม่คิดจะเพ้อระลึกเรื่องถึงเมืองแดนที่วิไร กลางคืนมันชื่นบานลืมงานเอาไว้วันใหม่ ตาคงดำรงไว้
ทรัพย์ในดินไทยมากมี กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพรไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวที่นี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน
มาฟังนะ
สลับวงให้เยาวชนบ้างนะคะ
ไม่ค่อยได้มาเลยนะเวทีเนี้ยนะน้ำมาไข่ตุ๋น
ครับ
ไม่ค่อยได้มาตอนกลางวัน
ไม่ค่อยได้มากับคีตาญชลี ข้าวขอยิ้มกลางสายฝนเขาบอกให้สนุกสนุก เอาพ่อขอพุ่มพวงก่อน เพลงไหนพ่อ
พักขานะครับพักขา
ให้กองทัพน้ำหมากของเราได้พักกล้ามเนื้อขาก่อน <laughs> กล้ามเนื้อหัวใจเหรอคะ
ถึงข้าวจะขอก่อนแต่ว่าพี่ต้องเล่นให้พ่อก่อนนะ เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา สะจัง